พี่สาวสนใจฟังเรื่องความฝันของลูกหนูไหมแล้วพี่สาว
อ๋อ
พี่สาวช่วยหนูทีว่ามันปกติไหมอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรากำลังปวดหัวกับเรื่องลูกเราอยู่ครับ
อ๋อเอ้ย
ครับ
ไอ้ที่ถามมันทำที่อะไรวะเพื่อนฮะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นเห็นมีคนบอก
มันส่งไม้ผมแล้วมันก็ไม่อยู่มันปัญญาอ่อนปะ
โทรติดป่ะเพื่อน
โทรติดแต่มันบอกว่า ผมอยู่บ้านสีแดงเนี่ยผมไปบ้านสีแดงเนี่ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ ไอบอดไอใบไอเบอร์ อยู่ไหนวะไอเด็กไม่เต็มบาทเต็มใบมาหากูดิน้องเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงอะเอาไงมาอยู่ไหน เอาเล่นเพื่อนอยู่ไหน
ปล่อยให้เขาคุยกับแฟนเขาสองคนได้ไหมคุณ
อ้าว
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
อะไร
อะไร คือ
ทำไมทำไมต้องรอกระดาษสีแดงด้วยทำไมต้องรอ เราจะไปต้องรอมา มึงทำทำไมวะเฮีย กูว่าบ้องให้หรอก
มันอยู่ไหนเพื่อนเรียกมานี่ดิ
คือมึงจะมาบ้าไอ้เหี้ยขยะ
เรียกมาดิ
ฮะ
ผมกำลังขับรถไปไงเพื่อน
บอกดิอยากโดนเตะอกเหรอ
มึงขับรถคุยอะไรมึงขับนานเอาไว้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูให้มึงวิดพื้นสามพันทีนะถ้าไม่วิดครบวิดไม่ครบมึงโดนกูกระทืบต่อนะไอ้สัตว์ มึงจะมาปะ
ผมอยู่บนเขาไงผมกำลังขับรถไป
เขาเหี้ยอะไรมึงอย่าติ๊งต้องไอ้สัตว์มึงรีบมาดิมึงเสียเวลากูไหมเนี่ย
อ่ะ
จุดจุดจุด
หรอ เออว่า มาหลัดกลางดิน้อง
มันทำอะไรมาเพื่อนไอ้ดาบอะ
ไม่รู้เนี่ยถามแม่เขาดิถามแม่ถามแม่ข้างหลังดิถามแม่เขาดิต้อง
เห็นมีคนบอกมันโดนลุมอะ
ต้องถามพี่ยูพี่ยูมีอะไรวะพี่
ถาม ถามแม่ถามแม่เขาดิถามถามแม่เขาเลย
พี่ส่งรูปมา
ตกครับคุณแม่ครับ
อ๋อ
ลูกชายคุณแผนคุณแม่ทำอะไรอีกแล้วครับ
ดับ
ถอดถอดท้ายผมหน่อยครับถอดท้ายผมหน่อย
อ่านั่นไง ลองลองถามจีจี้เลย
โอเคหายแล้ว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 
เอ่อ
เอาเล่าหน่อยครับเล่า
พี่ยูไม่เล่า
ลูกชาย
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
อ่ะ
ลูกชายคุณแผนคุณแม่ทำอะไรครับ
เออเขาน่าจะ feel แบบคบซ้อนนะครับไป
เออ ลูก อ่ะ
โอ้โห
หืมหล่อจัด
ไป คุยกับคน
คบแบบ
โอ้โห
เขาไปขอ
คนที่เป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนเดียวกันด้วย
ใช่ครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรพี่
อ่าใช่กลุ่มเพื่อนเดียวกันเขาสนิทกัน
ใช่ครับ
ชื่ออะไรพี่อยู่ชื่ออะไรพี่
ชื่อเจเจครับแล้วก็
เจเจ
โอ้โหโคตรเฮี้ยโคตรเฮี้ย
ชมพู่ เขาเขา เขาเขาเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
ทำไมเฮี้ยจังวะ
ใช่เขาเป็นเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
อ๋อเป็นเรื่องต่อต่อจากเรื่องเมื่อวานเหรอ
ก็ไปไปใช่ไปไปขอเป็นแฟนอ่ะ
ไม่ครับคือผม ผมไม่ดีแต่ว่าที่ชีดันชอบอะครับทำไม่ได้
ไปขอเป็นแฟนหลายคนโอ้โห
แล้วมันไปไหนแล้วครับ
น่าจะไปคุยกันสองคน เมื่อกี้เขาก็โดนไปเยอะอยู่
เอ้ยแจ็คเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดแป๊บนึงครับเพื่อนโอเคปะ
ได้ไปมามามาไปเลยเราไปรอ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 
พี่อยู่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคนที่ชื่อเจเจ
โอเค โทษทีน้อง โทษทีน้อง
เคยครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรชิว
หนูไม่เคยเห็นเท่า
เก็บรถไปน้องเท้า
เจเจ
เพราะว่า
สองพันนะน้องชาย
เขา
ๆขโมยมา
ไปก่อนเลย
อ๋อ
ใช่
โปโลไปไหนอะ
ทิ้งแล้ว
เพราะผู้หญิงที่มันอุ้มมาให้หนูดูแต่ละคนหนูยังจำชื่อไม่ได้เลยสักคน
โทรไปโทรไปแม่งเงียบเลย
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงหนูสอบมันไปหลายครั้งแล้ว
โอเคครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ผมอยู่กลาดสีแดงเนี่ย
กูก็อยู่เนี่ย
ไหนวะอ๋อ ไม่ทันแล้วเพื่อน
เฮ้ย
คืออะไรมึงก็เล่าดิ
ผมโดนเล่นงานเนี่ย
อย่าพูดว่าเล่นงานดับ
เป็นไรวะ
ตัวเองผิดเอง
เอาคือเอามาช่วยเหลือหน่อย
มึงทำอะไรอีกแล้ววะเพื่อนวันเนี้ยเมื่อวานก็คุยแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
ให้พูดความจริงพูดความจริงอย่าไปโทษคนอื่นเขามันไม่ดี
มึงเล่าดิ
คือผมอะ ผมอะ ใส่ชุดเหมือนกัน แล้ว คนนั้นอ่ะเป็นเพื่อนกัน
อะไร
เล่าให้มันรู้เรื่องหน่อย
ก็คือเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะเข้าใจไหมเพื่อน
มึงจะเล่าให้มันรู้เรื่องรอบเดียวหรือมึงจะให้กูตบกระบาลมันก่อน
คือเขาเป็นเพื่อนกันคนที่มา เขาเป็นเพื่อนกับคนเนี้ย
ไหนมึงทำท่าที่ชอบก้มหัวดิเดี๋ยวกูจะตีนตบหัวมึงอะเอาเลยมึงก้มมาดิ
คน
คือคือคืออะไรคืออะไรคืออะไรเพื่อน
เนี่ยมึงทำแบบที่ผู้หญิงคนนี้ทำเนี่ยมึงทำแบบที่ผู้หญิงคนนี้ทำดิเดี๋ยวกูจะตีนตบหัวมึงเอาดิ
ชอบทำไหมเหรอก้มหัว
คือเขาเป็นเพื่อนกันเนาะเพื่อน
เป็นเพื่อนกับคนไหนดับ
นี่ไงคนเนี้ย
ไม่นายแม่งหล่ออ่ะดับนายแม่งโคตรเหมือนเนี่ยอิบราเหมเป็นตาเล็บอ่ะ
ไม่ ไม่ถึงใครเป็นเพื่อนกับชมพู่
มึงพูดไม่เข้าใจเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กไม่เต็มบาทไม่เต็มบาท
แล้วทำน้องสาวผมเสียใจอีกเนาะดับ
ผมไม่ได้ทำเพื่อน
ทำ
มางี้มึงเลือกปะมึงเลือกปะเดี๋ยวเรียกมาคุยสองคนแล้วมึงเลือกปะต่อหน้าต่อตาปะเอาไหม มึงต้องมึงพูดปะล่ะมึงพูดเปล่า
วอดเขาไปแล้วไอ้ น้องเจเจอ่ะ
เอาเขาไปไหนครับ
แต่เขาเป็นเพื่อนหนูครับพี่
เขาเขาไปแล้วครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาเพื่อนหนูด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่คือกูจะรู้เรื่องวันไหนเนี่ยกูจะรู้เรื่องกี่โมงเนี่ย
คือเขาเป็นเพื่อนกันคนชื่อ
มึงพูดคำนี้มาห้ารอบแล้ว
ชื่อเจเจ อะ
ชื่อเจเจเนี่ยเออ นั่นแหละเขาเป็นเพื่อนกัน
แล้ว
เป็นเพื่อนกันแล้วยังไงดาบ
เจ็ดสาม
ดาบดาบดาบไปทำอะไรให้เพื่อนเขา เล่าหน่อย
คนเนี้ยเป็นแฟนกันและคนนั้นอ่ะก็เป็นแฟนกันเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
มึงเล่าตั้งแต่แรกสิไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
ฮะเป็นไม่ไม่เป็น เป็นแฟนกันยังไงวะไอ้ไอ้ ไอ้บ้องตื่น
คืออะไรเพื่อน
ไม่ไม่คือที่นายบอกว่าคนนี้เป็นแฟนกันคนนี้ก็เป็นแฟนกันคืออะไร
คนเพื่อนเขาอ่ะ เป็นเพื่อนกันกับคนนี้เขามีเพื่อนเนี่ย
อ่ะไงต่อ
แล้วผมอ่ะเคยบอกว่าเป็นแฟนกันไหมกับเพื่อนเขาน่ะ แล้วผมอ่ะ แค่นั้นแหละ เพื่อน
ให้แม่เขาเล่าก็ได้นะเพื่อนเอาจริงอะ แล้วผู้หญิงจะเล่า
เอา พี่ช่วยหน่อย พี่ พี่ชมพู่ช่วยหน่อย
ก็คือ เป็นแฟนทั้งหนูแล้วก็เพื่อนหนูครับ
ทำทำไมมึงทำทำไม
อ๋อคือเป็นแฟนสองคนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อได้ด้วยเหรอครับนี่
หนูก็เพิ่งรู้ครับ
เฮ้ยพูดไอ้เปียกอยู่ไหนวะเปียก อยู่วะน้องชาย
ไอ้เปียกเหรอ
เปียกเองพูดดิเองสาธยายพี่ฟังดิว่าแบบนี้ต้องทำไงน้อง
เขานอน
สาธยาย
ครับพี่
กันทำ
พี่ฟังได้ว่าน้องชายว่าต้องทำไง แบบเนี้ย
พี่นอนกันทำไม
บอกพี่หน่อยได้ปะ ไอ้เปียกพูดพูดดิเปียกกลัวเหรอ
หมอฉีดยาหน่อย
ไม่ได้กลัวพี่แต่
หัวทอง
ก็พูดไม่ถูกพี่
หมอหัวทอง ฉีดยาหน่อย
เอางี้ดาฟนายเลือกสักคนไหมล่ะเพื่อนเอาไหม เลือกไหมเพื่อน นายต้องเลือกอะถ้านายจะคุยกับใครอะ
ไม่ต้องเลือกแล้วครับ
ครับเพื่อน
รู้ว่านายหล่อเว้ย
ผม ผมทำผิดเพื่อน
เพิ่งรู้ตัวพี่
เย้
ใช่
เดสหรอ
ไม่ก็คือไม่รู้ไงคือไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันไงเพื่อนแต่ว่าผมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อคำที่มึงชอบพูดกับกูปะผมไม่ได้เด็ดชีชีดันชอบอะไรกันปะใช่ปะ
คือ คืออะไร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 เพื่อน
ผมไม่ดีแต่ชีดันชอบอะ
ไม่แต่ว่า
เดสหรอ
อันนั้นน่ะ
ต่อให้เป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนก็ไม่ควรทำหรือเปล่า
คือผมไม่ได้คุยกับเขาแล้วไง
ไม่แล้วมึงทำร้ายจิตใจเด็กได้ไงวะ
เอ้ย เออ
เป็นพี่อันเนี้ย
สเต็ปป่ะปะเนี่ยพี่แต่สเต็ปใช่ป่ะ
คืออะไร <laughs> เปียก คืออะไรนะ เปียก พวกกันเปียกคืออะไร
ไม่มึงไปเอาเพื่อนเขาเป็นแฟนสองคนเลยเหรอ
ไม่แต่อันนั้นน่ะมันนานแล้วไงเพื่อนแต่ผมไม่รู้ไง
ไม่มันจะนานหรือไม่นานมันก็ไม่เกี่ยวไง
มันนานอะไรสองวัน
ฮะนานของมึงนี่สองวันเหรอเนี่ย
โห
โอ้โห
สองพันแปดร้อยแปดสิบชั่วโมง สองพันแปดร้อยแปดสิบนาทีสี่สิบแปดชั่วโมง
คืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไร คืออะไรครับฮัลโหล
เป็นไรวะพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรครับเนี่ย
ผมบอกว่า แต่ว่าผมอ่ะก็ไม่ได้คุยกับเขาแล้วไง
อย่าร้องไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
คือ ก็คือนายเลือกแล้วใช่ไหมล่ะเพื่อน
ผมไม่ได้เลือกแต่ผมอ่ะไม่ได้คุยกับเขาแล้วเพื่อน
เฮ้ย เอาดี
ใช่ก็เมื่อวานอ่ะ เขาถามไงแล้ว ผมอ่ะก็บอกว่า เพื่อนไม่มีอะไรละ
เยส พี่ดาบพี่ดาบ ขนาดพี่เป็น introvert พี่พี่ยังแบบสางติดยังหล่อเยส ขนาดชอบอยู่คนเดียวสาง
ไม่มันเป็น hyper word hyper word ไอ้เหี้ยเนี่ยอาการล่าสุด
ชอบ
hyper word น้อง
คืออะไรเพื่อน
โอเคนายเล่าเลยเพื่อนเอานายคุยเลยนายจะเอาไงเพื่อนนายขอโทษเขายัง
ต่อเกิน ขอโทษแล้วเพื่อน ผมขอโทษแล้ว เนี่ยอ่ะขอโทษอีกก็ได้ขอโทษนะ
แล้ว
ไม่แล้วมึงคบกับใครบ้างนะชื่ออะไรนะ
คืออะไรนะ
เอ้ยชื่ออะไรบ้างนะอีกคนหนึ่งอีกคนชื่ออะไรนะ
ชื่อเจเจครับ
เอ้ยชื่อเหมือนหลานนายเลย
เจเจไหน
โอ้ยมันหลอกหลานนายอะเพื่อน
ลูก ลูกไอ้บ๊อบครับ เจเจอะ
หรือใช่เหรอ
เอาดี
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โห โห เยส
ดีดาเพื่อนไอ้เหี้ยจริงปะน่ะ
คืออะไรเพื่อน
ไอ้มันเป็นหลานหลานเพื่อนกูนะกูบอกไว้ก่อนนะ
เอาดี
หลังเพื่อนพี่นะเว้ยพี่ดาบ ยิ่งรอดเหรอ
ใคร
ไม่มึงมึงทำหลานตัวเองได้ลงได้ไงวะ
ไม่ผมไม่รู้จักไง
ฮะ ไม่มึงทำหลานตัวเองได้ลงได้ไง
ตอนนั้นน่ะ คือผมไม่รู้จักว่าเป็นหลาน
อันนี้สายมุดปะ สสายมุดปะและสายมุดปะ
โอ้โหแล้วไม่ใช่อะไรนะหลานรักได้ไง
โอ้โห
ดับ
คืออะไร ไปไปบนเขาดีกว่าปะ คุณ
ไม่มึงจะหนีไปไหน
แม่ช่วยกี่โมง
แล้วคุณคุณแม่คุยกับเขาว่าไงบ้างครับ
ช่วยเหลือดิมาม่า
ก็ ก็ด่าไปเยอะอยู่นะ
โอ้โห
ทำไมม้าต้องช่วยอะถามจริงทำไมม้าต้องช่วยอะม้าสอนไปหลายครั้งแล้วว่าอดีตมันลบไม่ได้เคยบอกไปหลายรอบแล้ว ว่ามันจะส่งผลถึงปัจจุบัน
แต่มัน
เอ็งเอ็งเล่นอุ้มผู้หญิงเป็นสิบคนมาหาม้าอะ
โอ้โห
จำชื่อได้สักคนไหม
เยสหล่อ
โอ้โห
โอ้โห หล่อจัด
ม้าเคยบอกไปหลายครั้งแล้วแล้วผลสุดท้ายเนี่ย ปัจจุบันเองเหลือใครบ้างอะตอนเนี้ย
นี่แหละพอแล้วไอ้เหี้ยสโลแกนนายอะผมไม่ดีแต่ชีนั้นชอบเลิกใช้ได้แล้วเพื่อน
ไม่เราชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูเหรอครับ
ใช่ครับ
หนูชื่อชมพู่ครับ
อ๋อ แล้ว เจเจไปไหนแล้ว
เจเจไปพัดแล้วครับ
แล้วคุณแม่รับผิดชอบไงดีครับ
ก็ให้เขาเลิกกันไปเลย มันไม่สมควรอยู่แล้วอะ
ไม่ได้ดิเพราะอีกคนนึงก็เป็นหลานผมนะ
แล้วจะให้เราทำยังไงอะ
คุณเป็นแม่เขาคุณจะถามผมอีกเหรอ
แต่คนที่ชื่อเจเจนั้น ดับเลิกไปยังหรือว่าคบซ้อนมาเลย
ก็ไม่ได้คุยด้วยกันแล้วไง
ไอ้ดับ แล้วกับชมพู่ล่ะเองจะเอายังไง
ได้ยินไหมเนี่ย
ตอนนี้เราคิดว่าผู้หญิงน่าจะ น่าจะไม่มีใครเอาดับแล้วนะทั้งเจเจทั้งชมพู่อะ
โห
เฮ้ย ให้โอกาสไอ้เพื่อนผมได้ไหมครับ
เพราะว่า เพราะว่าผู้หญิงอะเขาไม่ชอบเป็นตัวเลือกของใครหรอกนะ
โอ้
และหลานกูไม่ใช่ตัวเลือกของมึงด้วยไอสัตว์
ผมอ่ะ ไม่ได้ให้เขาเป็นตัวเลือกสักหน่อย
แต่สิ่งที่เองกำลังทำอยู่มันคือใช่ไงดาบ
ไม่แต่ว่าผมไม่ได้คุยกับเขาแล้วไง
เขาไม่กระโดดถีบเองก็บุญแค่ไหนแล้วคนที่ชื่อเจเจอะ เขาเป็นเพื่อนสนิทกันอะ
มันจรัญสนิทวงศ์
ถึงเอถึง ถึงเองคบกับเจเจไปชมพู่ก็ไม่สบายใจถึงเองเองเองจะคบกับชมพู่ไป เจเจก็ไม่สบายใจ
เฮ้ย
เองเองไม่ควรเหลือใครสักคนอะเองก็ไม่ต้องคบกับใครเลย
เฮ้ยดาบ
ปล่อยเขาไป
ไหวป่ะเพื่อน
เฮ้ยดาบเพื่อน
เยสหล่อ
ใครมีข้าวบ้างปะ
มึงจะแกล้งตายทำไมวะ
โอ้
เปียกเปียก
มึงมึงมึงเฮีย มึงแกล้งตายมันเฮียอะไรวะไอ
อันนี้คือหนีอันนี้คือหนีปัญหาเหรอ
ไอสมองสมองไอเฮียสมองบ้องตื้อ
แม่กระเป๋าเลย กระเป๋า หนึ่งหกศูนย์สี่
ดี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 พี่ดีดี
ทำไมชาวบ้านเยอะจังวะ
แม่งหล่อจัดนะเจ็ด
เพื่อน แต่ปัญญาอ่อน
คุณหนูพุดดิ้งครับคุณหนู
แม่เราเขาอะไร
ครับ
ใครใครเป็นลุงเจเจอะ
คุณหนุ่มเป่าอะไรครับ
เจเจ
อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งครับหนูยังไม่ตกลงเลย
ยังเหรอโอเคโอเคได้ครับ
คนไหน
คุณยูเป็ดฮะ
มีข้าวไหม
เออใครคนไหน
ครับ
ข้าวไหม
คนนี้เหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่คิดครับแต่ว่าก็ถ้าแบบรีบคืนได้ก็รีบคืนก็ได้
นี่คือใคร
อ๋อคุณยูเป็ดครับพอดีจะมากู้เงินครับผม
ได้ได้ได้ครับ
คุณคุณยู
พี่เป็นลุง
ครับ
เจเจเหรอคะ
คุณเกมไม่ต้องยุ่ง
จากจากคาเทียครับ
พี่เกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
พอดีว่าผมจะมาขอกู้เงินนะครับ
เป็นเป็นลุงครับ
เออเจเจบอกว่าเจเจไม่อะไรกับแม่ดาบเลยเจเจชมแม่ดาบด้วย แล้วก็ที่มีปัญหาคือดาบ
ขอขอโทษแทนด้วยครับเพื่อนผมเอง
อ๋อไม่รู้ครับ
ไม่แล้วทำไมถึงแบบว่าแม่ดาวเขาเป็นอะไรเหรอฮะ
น่าจะไม่รู้ว่าลูกเขานิสัย
เกมมาดีครับ
แต่แม่ก็ไม่ได้ผิดเขาเป็นคนท
นี่ครับ
แล้วเพื่อนโอเคไหมครับตอนนี้
จริงๆแล้วควรจะถามตัวคนนี้เองมากกว่านะคะว่าเขาโอเคหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับถามคนนี้แหละ
ำหนูโอเคครับ
แล้วเรากับเพื่อนไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมครับ
ไม่ครับหนูไม่ทะเลาะกับเพื่อนเรื่องผู้ชายอยู่แล้ว
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ
ครับ
เกิดเรื่องนานยังครับ
หนูเพิ่งรู้เรื่องวันนี้ครับ
อืมแล้วเขาจะรับผิดชอบไงเขาได้บอกไหมครับ
ไม่ครับ
แล้ว
เขาแค่ไม่ต้องมายุ่งกับเพื่อนหนูแล้วก็หนูก็พอครับ
อ๋อเข้าเข้าใจได้ครับอันนี้ เราเราคุยกับดับมาก่อนเพื่อนไหมครับหรือว่า
หนูไม่รู้เลยแต่น่าจะเวลาใกล้ๆกัน
ปวดหัวไว้เฮีย แล้วมันแสดงความรับผิดชอบยังไงบ้างครับ ไอ้ดับแบบ
เขาก็ขอโทษอย่างเดียวเลยครับ
มีอะไรจะแก้ตัวปะดับ
ไม่มีเพื่อน
ไม่มึงจะทำอย่างนี้กับใครก็ได้แต่ไม่ใช่หลานกูนะเอาจริงๆอะ แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบ คนใกล้ตัวกูอะ
จริงเพื่อนแต่ว่า นั่นแหละเพื่อน ผม ไม่รู้ ผมขอโทษแล้วเพื่อน
ไม่ใช่ไม่รู้หรอกมึงไม่ควรทำตั้งแต่แรกหรือเปล่า ทำไมเห็นเขาเป็นเด็กก็เลยหลอกเขาเหรอหรือว่าอะไร
ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่ดับ ทำไมต้องทำเป็นไม่รู้จักเจเจด้วยทำไมต้องทำเป็นจำไม่ได้ด้วยตอนแรก
ฮะ
หรือเพราะว่า ขอหลายคนขอเป็นแฟนหลายคนอย่างนี้เหรอก็เลยแบบจำไม่ได้ว่าขอใครไปบ้าง
ผมจำไม่ได้
โหพี่โห เยส
ทำเองไม่ได้
อะไรนะ
เขามาเหรอครับหรือว่ายังไงครับ แล้วก็ดาวก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วครับ
หลบดิเปียกหลบดิ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหมือนแบบเมินไปเลยอะครับ
ไม่แต่ว่าผมอะจำไม่ได้จริง
มึงก็ ขอโทษเพื่อนเขาแล้วก็เขาด้วยแล้วหลังจากนั้นมึงก็มาคุยกับพวกกูหน่อย
ผมขอโทษนะครับ คุณเจเจ
เขาก็น่าจะไม่เอามึงแล้วแหละกูว่า
เจเจเขาไม่อยู่แล้วฮะเดี๋ยวไปบอกให้แล้วกันนะครับ
ครับ
โอ้ทุเรศจัดทำเป็นจำเขาไม่ได้
แต่ว่าผมอ่ะจำไม่ได้จริงๆนะ
หล่อ
ใช่เหรอครับเอาจริงๆเจเจเขาเพิ่งมาแป๊บเดียวเองนะครับก่อนที่มิเกลจะมาเองนะ
เอ๊ะ
ไปเที่ยวกับเขามาด้วยไม่ใช่หรอ
โห
ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะป้าพวกเราไปไปคุยก่อนก็ได้ไป
เออชมพู่มาหาม้าก็ได้ชมพู่ชมพู่มาหาม้าก็ได้มา
เยสหล่อหล่อเยสเก็บสาวเสร็จแกล้งเอ๋อไปนะ
ไม่มึงทำไมมึงต้องแกล้งบ้าวะ
พี่บอยพี่บอยพี่บอยอันนี้พี่บอย
มึงจีบเขาเสร็จแล้วมึงก็แกล้งบ้าใส่เขาเลยนะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
จำไม่ได้เพื่อน คืออะไรเพื่อน
ไม่มึงแกล้งบ้าเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
จำไม่ได้เพื่อนผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ได้ไงไอ้สัตว์มึงเพิ่งเจอเขาสองวันก่อนเลยเจอบิ๊กไอ้
เฮ้ยคุยนี้ป่ะเพื่อนนี่ดีกว่าเพื่อนแจ็ค